งานพ่อมึงจำไม่ได้เหรอ หายเล่นไปไฟแลบเลย
ตำรวจล้อมกูเลยนั่นน่ะ
ครับ มานะครับ
ขอบคุณครับ
มึงไม่ต้องห่วงมึง
เอ้ย
ถ้าเกิดถ้าเกิดว่ามีอะไรถ้าเกิดสมมติตำรวจมามึงพูดเลย ว่าผม
มึงแค่บอกชื่อเนี่ยตำรวจเดินเข้ามาเนี่ยมึงบอกชื่อกูไปเลยแต่
ชื่อมึงอะ
อ๋อมึงพูดชื่อกูเลยทีนี้มึงขอขอได้
เจ เจ เจนุ่น บอกเขาเลย
เนี่ย เนี่ยคราวเนี้ยขอได้เลย
ขออะไรอะ
ไม่ได้ขอให้ปล่อยขอให้ขังรวมเอาไว้
แน่
เพราะว่า เพราะว่าถ้าอยู่คนละห้องแล้วมันหนาวอ่ะ
อยู่คนละห้อง
อยู่ห้องเดียวกันดีกว่า
เอ่อไม่ว่าคุณเป็นใครนะครับ
เป็นคนสวย
โอ้โห นี่ฉวยเลย
แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่
ไม่อยู่เฉยๆเจ้าอยู่เฉยๆเจ้าได้ติดตรงหัวนั่นน่ะ ที่ทำให้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเฉยๆเจ้าไม่ดูเฉยๆนะจ๊ะ
โอ้โห
หายากนะลิเกเอาหมูเด้งทำขนนกอะ
โอ้โอ้น่าอยากมากเลย
น่ารักหาเลยดูปัญญาอ่อน
เฮ้ย
ไอ้เติ้งไอ้เติ้ง ไอ้ด้วงอ่ะนะ เป็นคนมาตามหาแฟนเจ้ะ
ฮะ
มาตามหาแฟนตัวเอง
ตามหาแฟนตัวเอง
ที่เล่นหน้าทำไม
ตามหาแฟนตัวเอง
ไม่ทำทำไมตัวเอง
แล้วเจอหรือยัง
ตอนนั้นน่ะ
ฮะ
เจอแล้วจ้ะ
แฟนของคุณอยู่ที่ไหน
อยู่แถวนี้
อยู่ตรงไหน
อยู่แถวนี้แถว
เออ
อยู่แถวนี้
เฮ้ย เป็นอะไรกันเนี่ย
เอากูคุยเสียงเล็กเสียงน้อย
ไม่ได้เป็นอะไร
เนี่ย
เสียงเนี้ยกูจะคุยกับเขาคนเดียวเท่านั้นแหละ
กูรู้แล้วล่ะ คนปัญญาอ่อนมักคบปัญญาอ่อนด้วยกัน
เออใช่
คือไม่จริงๆใช่ปะ
ไม่อะไร
ไม่เอาออกให้กูจริงๆใช่ปะ
น่ารักแล้ว
น่ารักดี
ยังมีอะไรอยู่ไหมเนี่ย
ไม่น่ารัก
ไม่มีแล้วไอ้เติ้ลมันเอาออกไปแล้ว
เนี่ย
เออ
เนี่ยอยู่เนี่ย
อย่าแกล้งอย่าแกล้งอย่าแกล้งกันมันไม่มีใครแกล้งมันนะจ๊ะ เสียงนะเสียงมันจะ เป็นนกกระแตตาแวดแล้วเดินน่ะ แม่จะ
เออ
เดี๋ยวก่อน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 
พี่ ใครใครเป็นไรเฮ้ย
เดี๋ยวก่อนเสียงมันมาจากตรงเดียวข้างนี้กูเคลียร์เองเลย
ตกใจกูด้วยไฟช็อต
ตรงนี้บ้างนุ่งตรงนี้บ้างนุ่งแล้วเป็นอะไรนักนั่นน่ะนะ อย่า กีกมากกีกมากบ้านนุ่นมีแต่คนสวทั้งนั้น
โอ้
เดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรงก็สักก็ได้เด่น
สว สวแปลว่าอะไรวะ
สูงวัย
แม่
วัยอ้วน
เอาล่ะคุณเจอแฟนของคุณแล้วใช่ไหม
เจอรู้เจอ
แฟนคุณอยู่ที่ไหนเหรอ
อยู่แถวเนี้ย
ชี้ให้ผมดูได้ไหม
ได้เลยไปชี้ให้ดูอยู่แถวกรุงเทพเลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้สองนิ้วเลยกูนิ้วมึงนิ้วเดียววะเนี่ย